ลูกค้าท่านไหนที่หารถเจ็ดที่นั่งไว้ใช้งานนะครับเครื่องทนราคาประหยัดซ่อมง่ายรถสวยมือเดียวสภาพพร้อมใช้สุดๆพลาดไม่ได้เลยนะในคลิปนี้ สวัสดีครับผมผมเอก ห้าสิบเก้า Auto นะครับพบกับผมเช่นเคยกับช่อง ห้าสิบเก้า Auto Channel ของเรานะครับที่นี่เรา ขายรถดีราคาไม่แพงนะครับ วันนี้ผมพามาอยู่กับเจ้าคันนี้เลย Isuzu Mu-X เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับรถสไตล์ครอบครัวที่แบบว่าภายในเนี่ยกว้างขวางฟังก์ชันการใช้งานให้มาแบบครบครันนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เปิดราคามาเพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองสภาพสวยๆราคาดีๆแบบนี้ถ้าพลาดไปเนี่ยเสียดายแย่นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในส่วนของการรีวิวเจ้า Mu-X คันนี้กันดีกว่าว่าคันนี้สภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ มีฟังก์ชันการใช้งานออปชันอะไรที่เขาให้มากันบ้างนะครับเราเริ่มมาตั้งแต่ตัวด้านหน้ากันเลยดีกว่านะครับด้านหน้าออกแบบมาสวยนะสำหรับโฉมนี้นะ เป็น Isuzu ตัว Mu-X สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบสี่ สภาพสวยๆด้านหน้านะครับกระจังหน้าที่เป็นแบบโครเมียมนะครับให้อารมณ์หรูหราแล้วก็ดูภูมิฐานมากๆในส่วนของตัวไฟหน้าตัวนี้ได้แบบโปรเจคเตอร์มานะครับเรียกได้ว่าสว่าง ยามค่ำคืนเนี่ยหายห่วงเลยในส่วนนี้ด้านล่างมีไฟตัวไฟ fog lamp หรือว่าไฟตัดหมอกนะครับ มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light ด้วยนะครับในส่วนของตัวกันชนของเขาเนี่ยตัวนี้ก็ออกแบบมาเป็นแบบ two-tone นะตัวถังสีน้ำตาลสลับตัดกับตัวชายด้านล่างที่เป็นสี เทานะครับ ดูลงตัวมากๆเดี๋ยวเราดูในส่วนตัวด้านหน้ากันไปแล้วเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูกันนิดนึงดีกว่านะครับ ซึ่งแน่นอนตัวนี้นะเป็น Isuzu เนี่ย Mu-X ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ พละกำลังเนี่ยหายห่วงเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์ว ด้านหน้าสวยนะครับระบบเครื่องเกียร์ไฟฟ้าต่างๆของตัวรถเนี่ยตัวนี้สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ นี่ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะเป็นเครื่อง วี จี เอส Turbo นะครับ พละกำลังเพียงพอต่อการใช้งานทำงานร่วมกับชุดเกียร์ที่เป็นแบบอัตโนมัติด้วยตัวนี้นะครับแน่นอนประหยัดน้ำมันนะครับ สภาพด้านหน้านะครับตัวนี้สวยเดิมนะครับน็อตเนี่ยไม่มีขยับเลยนะสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับเม็ดอกเม็ดอาร์ต่างๆเนี่ยเดิมสนิทสำหรับตัวด้านหน้าสำหรับตัว Mu-X ตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าสวยพร้อมใช้ทีเดียวนะครับ ก็ถ้าซื้อไปก็ไม่มีผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้นะเราดูด้านหน้ากันไปแล้วภายในห้องเครื่องกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนอื่นกันต่อตามผมมาครับ เรามาดูในส่วนตัวด้านข้างกันบ้างนะครับสำหรับตัวเจ้า MU-X คันนี้นะครับก็สีสวยเดิมโรงงานนะครับด้านข้างมีรายละเอียดอะไรบ้างเดี๋ยวมาเราไล่เรียงกันดูเลยสำหรับเจ้า MU-X คันนี้นะ ล้อแม็กเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นของเลนโซขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับสภาพยางก็ยังดียังใช้งานได้อีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ กระจกมองข้างได้มาเป็นแบบโครเมียมมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับด้านบนมีแร็กหลังคามาให้เรียบร้อยนะครับเจ้าของเก่าไปติดตัวกันรอยมือจับมานะออกแบบมาสวยทีเดียวเราไล่เรียงมาส่วนในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ ตั้งแต่ด้านบนเสาอากาศที่เป็นแบบ shark fin นะครับแล้วก็ไฟท้องไฟท้ายสวยนะตัวนี้เป็นแบบขาวตัดแดงนะครับดูสวยมากๆด้านหลังนะครับไฟเบรกตัวที่สาม ไล่ฝ้าก้านปัดน้ำฝนหลังมีมาให้นะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้มีกล้องมองหลังด้วยนะครับด้านหลังก็สวยๆนะเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูกันสำหรับคันนี้นะครับ สำหรับตัวภายในเนี่ยเจ้าของก็ไปติดตัวพรม ทรี ดี มานะนะครับเบาะแถวสองเนี่ยแถวสามสามารถพับเรียบลงไปได้แล้วก็มีกล่องอเนกประสงค์มีมาให้นะครับ นี่พื้นที่ใช้สอยเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็สภาพภายในค่อนข้างสวยแล้วก็ใหม่นะครับด้วยความที่ภายในเองเนี่ย เป็นสีเบจนะครับก็ทำให้ภายในดูสว่างมากๆสำหรับตัวนี้ด้านท้ายสวยๆไปแล้วนะครับเราดูภายนอก ภายในห้องเครื่องกันไปแล้วนะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารกันต่อมาครับ ผมพามาดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารสำหรับเจ้า MU-X คันนี้กันบ้างนะครับภายในก็มีการตกแต่งนะครับที่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นในตัวโฉมนี้นะ แล้วก็ตัวเบาะนะครับเบาะแล้วก็ตัวแผงข้างประตูเนี่ยของเขาจะเป็นตัวสีเบจนะครับตัวเบาะเนี่ยนั่งสบายนะครับปรับไฟฟ้า ตัวนี้สภาพยังค่อนข้างใหม่นะครับเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลก็ค่อนข้างดีเลยสำหรับตัวนี้นะครับในส่วนของตัวแผงคอนโซลนะครับมีการ ใช้สีดำนะครับทำให้ตัวภายในดูสปอร์ตเหมือนกันนะครับแล้วก็ trim ต่างๆที่เป็นสีเงินเมทัลลิกนะทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ กลิ่นภายในค่อนข้างสะอาดแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยค่อนข้าง ครบครันแล้วก็ใช้งานสมบูรณ์ทุกฟังก์ชันเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้กุญแจเนี่ยเป็นแบบคล้ายๆจะเป็นแบบ push start แหละแต่ว่าเราไม่ต้องใช้กุญแจนะเราใช้ตัวสวิตช์มือหมุนนะครับเราแค่พกกุญแจไว้กับตัวแค่นั้นเองนะครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction สี่ก้านเอ่อสามก้านจับกระชับมือดีมีตัว cruise control มาให้ด้านซ้ายก็เป็นในส่วนของ ระบบ Infotainment ของตัวรถนะครับ ไล่มาในส่วนของตัวเรือนไมล์ด้านหน้านะครับออกแบบเป็นอนาล็อกสาม สองช่องซ้ายขวาแยกกันตรงกลางเป็นหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ที่แสดงค่าการทำงานต่างๆของตัวรถนะครับผ่านทางตัวนี้เลยแสดงค่าแบบเรียลไทม์ด้วยนะตัวนี้ สำหรับเลขไมล์ครับไมล์คันนี้อยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเองรถสวยมือเดียวนะครับรถพร้อมใช้เครื่องเครื่องสมบูรณ์บุ๊กครบกุญแจครบสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับตรงกลางมาดูกันตรงกลางกันบ้างสำหรับคันนี้นะครับมีการไปเปลี่ยนแบบจอ Android ขนาด สิบ นิ้วมานะฟังก์ชันการใช้งานนี่เรียกได้ว่าครบครันเลยแล้วก็สั่งการใช้งาน ผ่านตัวพวงมาลัยได้อีกด้วยนะครับไล่ลงมาด้านล่างนะครับเป็นชุดแอร์แบบออโต้นะครับสำหรับตัวนี้ ให้อุณหภูมิที่เย็นแน่นอนนะครับกล้าการันตีเลยในส่วนตัวด้านหลังก็มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังมีมาให้ด้วยนะครับช่องใส่ของเนี่ยให้มาค่อนข้างจะ ครบนะครับมีช่องให้เยอะแยะมากมายเลยในส่วนนี้นะครับสภาพภายในห้องโดยสารค่อนข้างสวยแล้วก็ใหม่ครับเจ้าของเก่าดูแลค่อนข้างดีเลยโอเค มา เป็นยังไงกันบ้างสำหรับตัวนี้ ผมพาไปดูในส่วนตัว ภายในนะครับภายนอกห้องเครื่องกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า MU-X คันนี้ก็เรียกได้ว่าถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจหารถ อเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งไว้ใช้งานคันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับเจ้า Isuzu MU-X ตัว สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะ ราคาเนี่ยตั้งขายอยู่เพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนเริ่มต้นประมาณสักหมื่นกว่าบาทนะครับก็สามารถเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสำหรับตัวนี้ด้วยแล้วนะครับดอกเบี้ยก็ไม่แพงนะเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเองครับถ้าสนใจยังไงลองสอบถามเลยเพิ่มเติมกันมาได้นะครับสำหรับเบอร์ติดต่อก็ ศูนย์ เก้า สี่ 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 สอง หก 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 นะครับสำหรับโชว์รูม ห้าสิบเก้า เนี่ยออโต้คาร์ของเราอยู่บนถนนเกษตรนวมินทร์ครับใกล้ๆกับตลาดปัฐวิกรณ์นะครับยังไงถ้าสนใจเจ้าคันนี้มาทดลองขับกันดูได้หรือว่าจะนัดหมายสอบถามได้เพิ่มเติมได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามในช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ ห้าสิบเก้า Auto Channel ท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสต่อๆไปเพราะว่าผมจะพารถสวยๆมาฝากกันเป็นประจำนะครับรถสภาพสวยๆแบบนี้ราคาดีๆแบบนี้นะครับหาดูได้ที่ ห้าสิบเก้า Auto Car ครับ